สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับจอ Razr นะครับ เป็นจอขาตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นราคาพิเศษนะครับ clearance นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ โค้ดรุ่นจะเป็น ที เอ็ม ซี นะครับ วี หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเป็น tripod สามขานะครับ จอกับขาตั้งมาคู่กันนะครับ เปิดมาข้างในนะครับ สภาพจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใหม่นะครับ แต่ว่ามันค้างสต็อกนานนะครับ ก็เลยทำเป็น clearance นะครับ ราคาปกติหน้าเว็บไซต์ตอนนี้อยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะทำราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวดูราคาพิเศษท้ายคลิปครับผม จอนะครับขนาดนะครับ สูง สองเมตร ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ เฮ้ย สูงเมตรหกสิบเซนนะครับ กว้าง สองเมตร สิบเอ็ดเซนนะครับ หรือว่าถ้าจะวัดเป็นนิ้วก็คือ สูง หกสิบ นิ้ว กว้าง แปดสิบ นิ้วนะครับ ทะแยงเป็นร้อยนิ้วนะครับ แกะออกมานะครับ ลักษณะขาตั้งจะเป็นแบบนี้นะครับ สามขานะครับ แล้วก็มีแกนขึ้นไปนะครับ นี่ครับ สามารถแยกออกจากกันได้นะครับ ตัวจอกับตัวขาตั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกขาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน็อตหมุน กางขาได้ออกได้อีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับขึ้นลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ของตัวยึดแกนกลางของจอนะครับ อันนี้ก็คือตัวยึดนะครับ แกนกลางของจอนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการตัวปรับกดนะครับ ปรับดึงความสูงนะครับ ปรับดึงความสูงของการตั้งจอนั่นเองนะครับ นะฮะ มันก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจอเข้ากับขาตั้งนะครับ อันนี้เราก็เอาตัวจอนะครับ มาเข้ากับขาแล้วนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็คือมันจะมีตัวแกนกลางอยู่ที่จอนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นหมุนนะครับ แล้วก็ดึงออกหรือว่าเอาเข้านะครับ แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ แล้วเราก็ดึงจอใส่ตัวแกนกลางด้านบนได้เลยนะครับ จอครับพอกางมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับแกนกลางด้านบน นะครับการล็อกจอก็คือยึดจากแกนกลางจอนะครับขาตั้งสามขานะครับขาสีดำแกนเหล็ก ด้านแกนเหล็กกลางนะครับเป็นสี สีเงินนะครับ สกรีนยี่ห้อเลสครับ หน้าเว็บ สี่พันเก้าร้อย นะครับเคลียร์สต็อกอยู่ที่พิเศษนะครับ พิเศษอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ สภาพจอคือ ใหม่นะครับแต่กล่องนี้จะเก่านิดนึงเพราะเก็บนานนะครับ ความสูงของจอนะครับเมตรหกสิบเซนนะครับ แล้วก็ ซ้ายไปขวานะครับซ้ายซ้ายไปขวาเนี่ยอยู่สองเมตรสิบเอ็ดเซนนะครับถ้าวัดเป็นนิ้วก็คือหกสิบคูณแปดสิบนิ้วหนึ่งร้อยนิ้วทะแยงนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนสี่ต่อสามนะครับ แต่เราสามารถที่จะปรับใช้เป็นสิบหกต่อเก้าก็ได้นะครับเพราะโปรเจคเตอร์มีทั้ง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบนะครับ วิธีการปรับก็คือปรับแกนกลางนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับสภาพกระบอกจอนะครับ มีขอบดำนะครับ เนื้อจอก็สีขาวครับ ก็ขาเป็นสามขานะครับ แล้วก็มีแกนกลางแกนกลางแล้วก็ขาสามขานะครับ ด้านหลังของเนื้อจอเป็นสีดำนะครับนี่ครับ แล้วก็แกนกลางที่ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกจะเป็นแบบนี้ครับตัวปรับ สูงต่ำนะครับแล้วก็มี ตัวปรับด้านล่างด้วยนะครับ เนี่ย สามารถปรับได้ นี่ครับมันก็จะล็อก เนี่ย ก็คือปรับ ปรับตรงนี้ก็คือจอมันก็จะเป็น วาย ได้นะครับ หรือปรับจากด้านบนก็ได้นะครับ ด้านบนตรงนี้ ขาก็ล็อกจากตรงนี้ได้ครับ การกลางนะครับ กลางขาก็เป็นประมาณนี้ครับขามันกลางสามขา นี่ครับเมื่อสักครู่ที่เราไปปรับนะครับให้มันเป็นออกแนว wide screen นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขามันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ กลางออกสามขานะครับแล้วก็ออก เป็น wide นะครับ สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบก็แล้วแต่เราปรับครับ ถ้าจะเอาสี่ต่อสามก็คือปรับให้สุดนะครับผม สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ อ่า อันนี้มีพี่ไปปรับข้างหลังนะครับ เป็นเอาแกนกลางลงนะครับ มันก็จะวายขึ้นนะครับ ลองดันขึ้นหน่อยพี่ นี่ครับ มีล็อกอยู่ด้านหลังนะครับ ขึ้นได้อีกไหม ขึ้นได้อีกนะครับ ขึ้นได้อีกครับ อันนี้สุดแล้วครับ ถ้าสุดมันจะเห็นขอบดำ ดำด้านล่างด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองฉายภาพจากโปรเจคเตอร์ดูครับ จอขาตั้งหนึ่งร้อยนิ้ว ยี่ห้อ Razr นะครับ เดี๋ยวปรับเป็น wide แล้วก็เดี๋ยวฉายโปรเจคเตอร์นะครับ เพราะโปรเจคเตอร์เดี๋ยวนี้เป็น wide screen นะครับ สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ กันเยอะ เพราะว่ามัน match กับหน้าจอคอมนะครับ ตอนนี้เราก็ test อยู่กับ Epson ซี โอ เอฟ เอช ศูนย์หนึ่ง ครับ จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ นี่เราก็ปรับจอให้มันเป็น สิบหกต่อเก้า เหมือนกันครับ ตามสัดส่วนของ โปรเจคเตอร์นะครับ ก็คือปรับที่แกนจอนะครับ ก็เต็มจอซ้ายขวา ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อจอ สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อสิบ ก็ได้ ปรับจาก จอเอาครับ
นี่ โอ้ต้องใช้ยากแท้วะอันนี้ โอ้ใช้อย่างยากเลย เออ แล้วคุณต้องปริ้นมาสักสิบใบแล้วคุณต้องเจาะรูไว้เลยแล้ว
งั้นยูก็สั่งซื้อมาก็ยังไม่ต้องเก็บสิไม่ไม่มีลูกคนเดียวก็อยากให้เป็น
เฮ้ย
ก็ประมาณนี้นะครับ จอขาตั้งสามขานะครับ จากยี่ห้อ Razr นะครับ เป็นสินค้า เคลียร์สต็อกครับผม สนใจติดต่อได้เลยครับผม ราคาพิเศษตอนนี้ทำที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับจำนวนจำกัดครับผม ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม